สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่กลองคี อำเภออุ้มผางจังหวัดตากทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ โอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่หนึ่งแก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริ โรงเรียนแห่งนี้สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ จังหวัดตาก เปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษา มีนักเรียน หกร้อยหกสิบแปด คน คะแนนเฉลี่ยของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในการทดสอบโอเน็ตมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เนื่องจากชุมชนมอบที่ดิน สิบห้า ไร่ให้โรงเรียน เพื่อปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ยืนต้น ไม้ผลและถั่ว เลี้ยงไก่ เป็ดและปลา สำหรับประกอบอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนมีการบริโภคอาหารครบห้าหมู่ มีสุขภาพแข็งแรง สมองแจ่มใส ผลผลิตที่เหลือนำไปจำหน่ายเข้ากองทุนของโรงเรียน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลอุ้มผาง ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรวจไปตรวจรักษาโรค แก่ครูนักเรียนและราษฎร